สวัสดีครับ มาพบกับเซลต้าอีซูซุโปรแรงอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ มีรถจะมารีวิวอีกแล้วนะครับ รถคันนี้ นี่ นะครับ คันนี้เป็นรถรุ่น CAB โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้เป็นยูโร สี่ ยู ราคาเริ่มต้นสีขาวจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะครับ แต่ในสีบรอนซ์เงินตัวนี้สีเมทัลลิกตัวนี้จะเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับ จะเป็นราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท คันนี้จะมีแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมนะครับ แต่ถ้าลูกค้ามีที่มีแผนจะออกรถ อีซูซุนะครับ ฝาก คอมเมนต์มาหาผมเลย หรือว่าติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ว่ารถรุ่นนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในส่วนของด้านหน้ารถก่อนเลยนะครับ นี่ภายนอกก็ หลักๆคันนี้เลยเดี๋ยวผมบอกได้เลยครับ มีใส่แม็กกับท่อนะครับ แล้วก็จัดทรง อ่าด้านหน้ารถนะครับคันนี้รุ่น L ไฟหน้า ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ อ่า มี Daylight นี่ มี Daylight ตัวนี้แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟสูงไฟต่ำตัวนี้จะอยู่ในหลอดเดียวกัน ไฟเลี้ยวด้วยไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้ จะสลับกับ Daylight ถ้าไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวก็จะไม่มี Daylight แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น ของศูนย์เลยตัวนี้ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของกระจังหน้า คันนี้กระจังหน้าก็จะเป็นสีเงินออกตัดกับสีดำนะครับตัดกับสีดำแล้วก็มากับโลโก้ที่เป็นโลโก้อีซูซุ คันนี้เป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็มาแผงนี่ แผงตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นลายแบบนี้แหละนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้กรอบป้ายทะเบียนก็เป็นแบบกันน้ำนะครับ มาดูด้านข้างแล้วก็เรื่องของล้อแม็กกันนะครับ ตัวนี้ ล้อแม็ก ให้ดูกันเลยนะครับเป็นขอบสิบแปดนะครับ ลาย ที อี สีเทากันนะครับแต่ ตัวนี้จะเป็นแบบเงา จะมีแบบเงากับแบบด้านลูกค้าเลือกคันนี้ก็คือเป็นแบบเงาก็ออกคล้ายๆกับสีตัวรถ ให้มันเข้ากันดูสวยนะครับมาพร้อมกับชุดน็อตที่เป็นสีดำนะครับตัวนี้เป็นหกรูนะครับ ไม่ได้มีแปลงอะแดปเตอร์นะครับออฟตัวนี้แม็กจะอยู่ที่ แปดจุดห้า จะจะไม่ยื่น จะไม่ยื่นออกมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านข้างด้วยนะครับมาพร้อมกับโลโก้สีแดง โลโก้แดงขนาดยางอยู่ที่ สองสี่ห้าทับสี่ห้า นะครับทั้งสี่ล้อเลย นะครับทั้งสี่ล้อเลยด้านหน้าโหลดสองนิ้ว ด้านหลังจะโหลดสามนิ้วนี่ด้านด้านข้างก็จะประมาณนี้ ไปดูด้านหลังกันนะครับ อ่าด้านหลังก็จะโหลดลงมาประมาณสามนิ้วครึ่งถึงสี่นิ้วอะครับนิดนิดนึงจะมีพื้นที่ตรงนี้นะครับไม่ได้เตี้ยมากนะครับ แม็กเหมือนกันเลยหน้าหลังสเปคยางเท่ากันเลยสอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับนี่ครับชุดน็อตเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับครอบดุมก็ติดเป็นสีดำ นะครับตัวนี้ ไม่ยื่นอ่ะที่บอกไม่ยื่นไม่ยื่นยังไงนี่ด้านข้างเห็นไหมครับ ถ้าเป็น เก้าจุดห้า มันก็จะยื่นหรือถ้าเราใส่อะแดปเตอร์ที่เป็นหกรูอะครับแม็กบางรายที่เป็นหกรู ก็ต้องใส่อะแดปเตอร์เพื่อที่จะใส่แปลงเป็นห้ารูอะครับมันก็จะยื่นออกมา ตัวนี้กันชนท้ายยังเหมือนเดิมไม่ได้ถอดนะครับลูกค้าบางท่านก็จะเลือกที่จะถอด ถ้าเป็นตัวเตี้ยเราจะถอดกันชนท้ายได้นะครับ อ่าแล้วก็ไฟตัวนี้เป็นไฟรุ่น L มีไฟรุ่น L มาพร้อมกับกล้องถอย มีกล้องถอยอยู่ตรงนี้ผมเปิด มีกระบะ liner ปูพื้นกระบะ liner ให้เรียบร้อย ปูพื้นกระบะ liner ให้เสร็จสรรพ มีหูจับ หูมัดผูกอะไรพวกนี้มีให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้แม็กกับสีตัวรถอะครับจะสีใกล้เคียงกันมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดที่ ที่ถ้าทำการเปลี่ยนนี่ท่อ แต่ไม่มีตรงนี้นี่เพราะว่าเราไม่ได้ติดท่อออกปลายได ท่อเราออกเป็นหน้าเพลาแทน ผมซูมไปก่อน นี่ครับ ท่อออกหน้าเพลา เห็นไหมเห็นไหมอ่า นี่หลักๆก็คือออกออกออกตรงนี้ครับออกตรงนี้นี่ ลูกค้าก็เลือกได้ออกหน้าเพลาหรือ ออกปลาย อ่าแต่ผมไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอสตาร์ทรถนิดนึงนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะฮะผมขอ อ่า แต่ผมขออนุญาตที่จะเข้าเกียร์ไว้ด้วยถ้าเข้าถ้าเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บไฟ daylight จะติด โอเคครับเดี๋ยวไปดูไปฟังเสียงท่อกันนะครับ อันนี้คือรอบเดินเบาไม่ได้ไม่ได้เร่งเครื่องคันนี้ไม่ได้เร่งตอนนี้ยังไม่ได้เร่งไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ <laughs> ซึ่งผม ไม่มี ไม่มีวิธีที่ ผมไม่มีวิธีที่จะไปเหยียบคันเร่งในตอนนี้ก็เลยให้ฟังเสียงได้แค่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โชว์รูมอยู่ติดถนนด้วยซึ่ง ไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะมีเสียงรบกวนหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าก่อนไฟหน้าที่เป็นของศูนย์ นี่ daylight daylight ติดเรียบร้อย แล้วก็ ไฟสว่างตอนกลางคืนผมก็ได้ทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ ด้านในก็ ตัวนี้เป็นรุ่น L ไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็นี่เปลี่ยนแปลงตรงนี้ที่เป็นลายสีเงิน เป็นสัญลักษณ์ สำหรับ รุ่นตัว L เป็นลายพิเศษนะครับ ด้านข้างก็ประมาณนี้ มือมือจับตรงนี้เป็นผ้าเบาะก็เป็นผ้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอดับรถนิดนึง สักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะ ก็ จะประมาณนี้นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผม หมุนกล้องก่อน นะครับ รถคันนี้เป็นรุ่นตัว L นะครับ CAB โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้า ที่มีแผนจะออกรถนะครับ คันนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทก็ ใส่แม็กให้แบบนี้เปลี่ยนท่อให้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าที่มีครอบครัว พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาที่ใช้รถอีซูซุนะครับนำสำเนารถอ่ะ มาลดได้อีก หนึ่งหมื่น บาท จะเหลืออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนอยากรู้ว่าค่างวดเท่าไหร่ จริงๆอยากให้คอมเมนต์มาจริงๆนะครับ อยากให้มาถามค่างวดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่าแต่ถ้าอยากได้รายละเอียดของแถมอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมทักมาคุยกันได้นะครับ ผมเซลต้าก็ยินดีให้บริการนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมอ่ะจะอยู่ด้านล่าง ใต้คลิปคำอธิบายนะครับ จะมีทั้งเบอร์โทร มี ไอ ดี ไลน์ Facebook Fanpage มีให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาผมได้เลยครับ รถอีซู อีซูซุทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมเซลต้าก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ